ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูติ๊ก จากโรงเรียนวัดผาสุกมณีจักร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรี เขต 2 ค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเกิดเสียง ก่อนอื่นเด็กๆรู้ไหมว่าเสียงคืออะไร
ค่ะสำหรับเสียงนะคะ เสียงเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งนั่นเอง สำหรับวิธีการเกิดเสียงสามารถทำได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็น
การดีด การสี การตี และการเป่านั่นเองค่ะ
ซึ่งเสียงต่างๆที่เราได้ยิน ที่อยู่รอบๆตัวเรานั้นมีแหล่งที่มาและแหล่งกำเนิดเสียงแตกต่างกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการเกิดเสียง เจอกันสัปดาห์ต่อไปกับเรื่องแหล่งกำเนิดเสียงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ